กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร ติดตามความก้าวหน้าการจัดการและแก้ไขปัญหาช้างป่ารบกวนประชาชนในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด โดยนายสมปองทองสีเข้ม ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า พร้อมด้วยนายรวมศิลป์มานะจงประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชา ได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว และอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง เพื่อติดตามการดำเนินงานการแก้ไขปัญหา และการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด
การดูงานดังกล่าวนะครับ เพื่อสื่อให้เห็นว่าการจัดการ แก้ไขปัญหาช้างป่ารบกวนประชาชนเนี่ยนะครับ เรามีระบบการทำงานเป็นอย่างไร ปัญหาช้างป่ารบกวนประชาชนนะครับกรมอุทยานไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางราชการพยายามจะช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาทุกมิติ แต่ปัญหาดังกล่าวนะครับ ก็ยังคงมีอยู่นะครับ เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของประชากรช้างป่า ในกลุ่มป่าตะวันออกเนี่ยปัจจุบันนะฮะอัตราการเพิ่มขึ้นเนี่ย 8.2% ปัญหาที่ตามมาก็คือการออกไปรบกวนประชาชน แต่เราก็มีแผนการจัดการนะครับ แผนการดำเนินการอย่างเป็นระบบเป็นรูปธรรมอยู่ครับ
คณะสื่อมวลชนได้รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ปัจจุบัน และแนวทางการจัดการและแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ และเข้าชมระบบของศูนย์ประสานงานแจ้งเตือนเหตุล่วงหน้า การเฝ้าระวังป้องกันช้างป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ ติดตามการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่สำหรับช้างป่าและสัตว์ป่า การพัฒนาแหล่งอาหารของโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ นอกจากนี้ได้เดินทางไปยังโครงการจัดการช้างป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์โครงการเขาตะกรุบเพื่อติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างและซ่อมแซมสิ่งกีดขวางช้างป่ารวมถึงได้ลงพื้นที่ติดตามการทำงานของเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังป้องกันช้างป่า และการติดตั้งอุปกรณ์ระบบเครือข่ายเฝ้าระวังในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้แก่สื่อมวลชน เพื่อจะได้นำข้อมูลจากการลงพื้นที่ไปเผยแพร่สู่สาธารณชนต่อไป ทีมข่าว DNP News ส่วนประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รายงาน
จะได้ในเรื่องของข้อมูล เรื่องของปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ ซึ่งเราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้ว แต่การที่มาร่วมกับกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็คือจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดเชิงลึกที่มากกว่าข้อมูลจากการที่เราแค่ลงพื้นที่
ก็อยากได้เห็นว่า ข้อเท็จจริงในพื้นที่จริงๆแล้วเป็นยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็รู้แหละว่าเจ้าหน้าที่ทำงานหนักชาวบ้านประสบปัญหามันก็จะต้องหาแนวทางสมดุลกันให้ได้ว่าทั้งสองอย่างนี้มันจะควบคู่กันไปยังไงอะไรเงี้ยครับ
ก็ทันต่อสถานการณ์ดีเพราะว่าช่วงที่เดือนนี้ที่ผ่านมาก็มีปัญหาระหว่างช้างกับคนเยอะก็มีคนเสียชีวิตไปหลายคนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่เราจะลงพื้นที่เพื่อ ดูพฤติกรรมของช้างการแก้ปัญหาช้างหรือว่าแนวโน้มของสถานการณ์ช้างในปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ประทับใจค่ะในหลายอย่างทั้งเรื่องของความรู้นะคะที่มีการพามาลงพื้นที่จริงนะคะในเรื่องของการแก้ไขการจัดการปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างนะคะในพื้นที่ทางด้านป่าตะวันออกนะคะซึ่งก็เป็นการที่เกิดความขัดแย้งเป็นลำดับต้นๆของคนกับช้างเหมือนกันค่ะ
ก็ได้ความรู้ใหม่ ๆ เลย แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปต่อยอด สิ่งที่จะต่อยอดก็คือจะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับรู้ว่ากรมอุทยาน หรือว่าเจ้าหน้าที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยจะมีการจัดการกับช้างป่ายังไง ให้เขาอยู่ร่วมกับคนได้